ชะอมกำลังสวยครับ อากาศเริ่มร้อน เริ่มมีฝนก็ เขาก็จะเริ่มงาม สวัสดีครับ ผมเอสวนผักครับ คลิปนี้ คลิปนี้ผมจะมาเปิด เปิดเมล็ดกะเพราครับ บริเวณนี้มันเป็นกะเพรา กะเพราเยอะครับ เป็นป่าเลยแหละ แต่ว่าผมจะ ผมจะทำการเปิดแสงให้เขา ให้เมล็ดเขางอกครับ ถ้าเราไม่เปิดแสง พวกเศษหญ้าเศษอะไรเขาทับถมนะครับ เขาจะงอกไม่ได้ ผมจะไม่เอาทิ้งครับ พวก เราถอนเราก็เอาไว้นี่แหละ ดินของเราก็จะดีไปเองครับ พวกหญ้าพวกอะไร ไม่ต้องเผาไม่ต้อง ไม่ต้องขนหนีจากแปลงเรา ถ้ามีหญ้าผมก็จะเอาต่ำๆหน่อยครับ ตัดต่ำๆหน่อย ต้นไหนกะเพราต้นไหนที่เขายัง ยังพอได้ก็จะเอาไว้ครับ เอาไว้ข้างๆก่อนเดี๋ยวผมจะมาทอนทอนก่อนครับ จะเอา กรรไกรตัดกิ่งมาตัดตัดตัดอยู่พวกนี้ครับ ทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปทำโซนนู้นครับ โซนนู้นผมปลูก ผมปลูก แมงลักครับ จะไปเปิดเหมือนกันเปิด เปิดแสงให้ ให้เขา พอเขามีฝนมีอะไรเขาจะได้งอกครับ งอกง่าย เป็นต้นโหระพาครับ สมมติว่าเป็นกระเพราเนาะ เราก็ควร เราก็ควรเหลือไว้สัก สักกิ่งหนึ่งครับ เอาไว้ให้เขา ให้เขามีดอก ต้นหนึ่งก็ควรก็ควรเหลือไว้สักกิ่งหนึ่ง เผื่อเอาไว้ให้เมล็ดเข้าร่วงครับ พวกหญ้าผมก็จะเอาต่ำๆหน่อย เวลาเขา เวลาเมล็ดกะเพราเรางอกมา หญ้าเขาจะไม่ได้ท่วม กะเพราของเราครับ แบบนี้ก็จะเป็นการพรวนดินไปในตัวด้วยครับ ตรงไหนที่ดินเขาแข็งผมก็จะ ผมก็จะขุดขุดขุดหน่อยครับ จากนั้นก็จะเกลี่ยเกลี่ยให้เขาเสมอหน่อย คนนี้ก็ประมาณได้แล้วครับโอเคแล้ว เดี๋ยวผมจะขยายหน่อยครับ ก็เอา หยิบตรงนี้นะครับก็หวานหวานหน่อย เดี๋ยวเขาก็งอกเองของเขา ตรงนี้ต้นเก่าเขาร่วงครับเม็ดเขาก็จะร่วงลง โอเค ให้เขาขยาย ขยายไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ากะเพรา แต่ว่ากะเพราแมงลัก พวกโหระพาก็ไม่ควรปลูกใกล้กันครับ เดี๋ยวเขาจะนั่นได้ เขาก็จะกลายพันธุ์ได้ ให้เขาห่างกันหน่อย ทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแมงลัก หรือว่าโหระพา ทำแบบสูตรเหมือนผมนี่ครับ เราจะง่ายไม่ได้ปลูกใหม่ไม่ต้องยุ่งยากปลูกใหม่ ขยายเขาหน่อยครับ รดน้ำครับ รดน้ำเป็นประจำ ทุกวันได้ยิ่งดีครับเช้าเย็นได้ได้ยิ่งดี เพราะว่าเราไม่ได้ผมไม่ได้เอานั้นคลุมสักหน่อยครับพวก พวกเศษวัสดุที่มัน เล็กๆหน่อยครับ มันก็เลยจะแห้งเร็ว แต่ว่าถ้ามีพวก พวก ฟางพวกอะไรที่เขาละเอียดนะครับพวกเขา กำลังจะย่อยสลายแล้วก็เอามาคุมๆหน่อย เขาจะไม่ได้หน้าดินจะไม่ได้กระทบ แสงแดด จนเกินไปครับ เขาก็จะงอกเร็ว ดินเขาก็จะชื้นทื้นนานด้วยครับ ดิน ผมสังเกตดูดินตรงไหนที่ที่เราปลูก ปลูกพืชตลอดนะครับเขาจะดินเขาจะงามมากเลยดินร่วนซุยดีมาก เมื่อเทียบกับดินที่ เราไม่ค่อยได้ปลูกตรงนั้นนะครับตรงที่ผมฉีดน้ำไป แข็งมาก เพราะว่ารากพวกรากพืชของเราว่ามันจะเป็นการพรวนพรวนดินไปในตัวครับบำรุงดินของเราไปในตัวเลย ถ้าเรา ถ้าเราหมั่นปลูกพืช ปลูกพืชระหว่าง ปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วครับปลูกเรื่อยๆดินของเราก็จะ งามเร็ว แล้วก็ไม่ต้องขนออกครับไม่ต้องเผาไม่ต้องขนออก เราก็ยำยำยำใส่นี่แหละใส่ในสวนของเรานี่แหละครับ เมื่อเวลาเขาเมื่อเมื่อเมล็ดของเขางอกแล้วก็ เมื่อเขาโตหน่อยได้ประมาณสักสี่ห้าเซนเราก็ เราก็คัดไว้ครับให้ห่างให้ห่างกันประมาณคืบหนึ่งพอดี ระหว่างต้น ต้นไหนที่มัน ใกล้กันเราก็ถอนออกให้ ให้ระยะห่างเขาอยู่ประมาณ คืบหนึ่งนะครับประมาณคืบหนึ่งหรือว่าประมาณเท่าไหร่ ประมาณสิบเซนเนาะ สิบสิบสิบกว่าเซนติเมตรได้ เราก็จะได้เอาพวกเศษหญ้าเศษ ใบไม้เข้าได้ครับแล้วก็จัดการบริหารง่ายด้วย สำหรับคลิปนี้ผมเอสวนผักก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ